พี่เหมยคะทำไมพี่เหมยไม่ให้พี่นนท์เขาเข้าไปทำงานในเมืองอะคะ
มันเป็นสิ่งที่แม่พี่เขาได้สั่งเสียไว้ก่อนที่เขาจะเสีย ว่าให้เราสองพี่น้องอะไม่ต้องไปทำงานประจำ ให้เรามาทำสวนผืนนี้อะแล้วสักวันเราก็จะเจอทางสว่างเอง
พี่เหมย แต่แม่พี่ก็จากไป2 ปีแล้วนะคะ พี่แจ๊บ
น้องมาที่นี่อีกแล้วเหรอ เขามีแต่ผู้ชายไปเฝ้าผู้หญิงนี่อะไรผู้หญิงมาเฝ้าผู้ชาย น้องกลับไปก่อนไป เดี๋ยวพี่จะคุยธุรกิจกับเขา ผมมาที่เนี่ยก็เรื่องเดิมแหละที่เนี่ย เมื่อไหร่จะขายให้ผม
ที่แห่งเนี้ยมันมีความหมายกับพวกเราสองคนมาก ไม่ว่าจะยังไงอ่ะฉันก็ไม่ขายแน่นอนค่ะ
ใช่ครับพี่แจ๊บพี่ไปซื้อที่แปลงอื่นนะครับ กูไม่เข้าใจเลยจริงๆพ่อแม่มึงอ่ะก็ตายไปหมดแล้ว ขายที่นี่ให้กู แล้วไปทำมาหากินอย่างอื่นไม่ดีกว่าเหรอ ไม่ขายดีๆอ่ะไม่เป็นไร ยังไงอ่ะผมก็มีวิธีทำให้พวกคุณขายให้ผม แต่บอกตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะ กูจะไม่ให้มึงแต่งงานกับน้องกูเด็ดขาดไอ้นนท์ มึงดูนั่น เฮ้ย มาเห่าเครื่องบินว่ะ แจ๊บ
นนท์ ปล่อยมันไปเถอะ พี่ว่ามันนั่นแหละหมาเห่าเครื่องบินน่ะ ฝันไปเถอะที่เนี่ยต่อให้พี่ขายให้ใครอ่ะพี่ก็ไม่ขายให้มันแน่นอน
พี่ พี่มาดูนี่ครับ
โอ๊ย
พี่ นี่คงเป็นเหตุผลที่พ่อกับแม่ไม่ให้เราขายที่ผืนนี้หรือเปล่า
นนท์เราต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับนะ ไม่งั้นอะเราสองคนไม่ปลอดภัยแน่
ครับ กินข้าวเยอะๆนะ
นนท์
พี่
พี่ตัดสินใจแล้วนะ พี่จะให้น้องเอาทองบางส่วนน่ะเอาไปขาย แล้วเอาเงินน่ะมาปลูกบ้านสักหลังมาซื้อรถสักคัน
จะดีเหรอครับพี่ บ้านเราก็ไม่ได้ทรุดโทรมอะไรขนาดนั้น อีกอย่างรถ ผมก็ไม่ได้ขับไปไหน
ดีสิ น้องดูสภาพน้องตอนนี้สิผู้หญิงที่ไหนเขาจะกล้าแต่งงานด้วยล่ะ นนท์ พี่เตือนด้วยความหวังดีนะ ตัดใจจากน้ำมนต์ซะ แล้วไปเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ นนท์ แถวเนี้ยเป็นเขตอิทธิพลของแจ๊บเขา นนท์ไปขายไกลๆหน่อยนะ จะได้ไม่มีปัญหาตามมาทีหลัง
ครับพี่
น้องไปได้ของพวกนี้มาจากไหนอะ
มันเป็นของที่พ่อกับแม่ผมเก็บสะสมมานะครับเฮีย
ว่าแต่น้องอะจะขายเท่าไหร่
คือผมไม่รู้ราคาเลยครับเฮีย เฮียลองประเมินราคาดูนะครับ
ของเนี้ยมันมีราคา แต่ถ้าให้มากไปอ่ะเฮียก็กลัวเฮียจะขาดทุน แต่ถ้าให้น้อยไปอ่ะก็กลัวว่าน้องอ่ะจะไม่ขาย งั้นเอางี้ จดที่อยู่ไว้แล้วเดี๋ยวเฮียจะเอาของพวกเนี้ยเข้าไปถามในเมืองเขา ว่าเขาจะให้เท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวเฮียจะเอาเงินไปให้ที่บ้าน
ครับเฮีย
สมัยนี้แล้ว ใครมันจะมีทองเก่าขนาดนี้วะ
นี่ที่อยู่มันครับ ของเยอะแบบเนี้ยทุนผมไม่พอผมอ่ะก็เลยมาหาคุณแจ๊บไง ผมอ่ะขอแค่ค่านายหน้าก็พอแล้ว
นี่มันที่อยู่ไอ้นนท์นี่หว่า คุณได้ถ่ายรูปคนนี้เอามาขายไว้ไหม
นี่ครับ
ใช่ไอ้นนท์จริงๆด้วย หรือว่า บ้านมันจะเป็นผู้ดีเก่ามาก่อน พรุ่งนี้ คุณช่วยนัดเขามาเจอผมหน่อย ผมจะคุยราคากับเขาเอง
ได้ครับ
นนท์จะไปกับเขาคนเดียวแบบนี้ไม่ได้พี่ไม่ไว้ใจ
โถพี่ผมบาสอะคำไหนคำนั้นอยู่แล้วพี่สบายใจได้
แต่ยังไงฉันก็ยังไม่ไว้ใจค่ะ ฉันขอตามไปด้วยคนนะคะ
เอาที่พี่สบายใจแล้วกัน
นนท์ นี่นนท์เอาทองมาขายให้มันเหรอ
ผมเปล่านะพี่
แล้วทองมาอยู่ที่มันได้ยังไง
คุณ เดี๋ยวคุณแจ๊บเขาจะคุยราคากับพวกคุณครับ คุณแจ๊บครับพวกเขามานะครับ
เอ้า น้องนนท์มาแล้วเหรอ คุณเหมยก็มาด้วย เชิญนั่งก่อนครับเชิญนั่งก่อน ผมจะถือโอกาสเนี้ยนำทองนี้มาเป็นค่าสินสอดน้องสาวผมแล้วกันนะครับ
พี่แจ๊บพี่ทำเกินไปแล้วนะพี่ทำแบบนี้ได้ยังไงอะ
ใจเย็นๆ ฟังพี่สาวนายก่อนว่าพี่สาวนายจะว่ายังไง
พี่
นนท์ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะล้วนเป็นสิ่งสวยงาม พี่เชื่อว่านนท์จะมีความสุขกับน้ำมนต์ ฉันตกลงค่ะ
นนท์น่ะเขาเป็นผู้ชาย ค่าใช้จ่ายในการจัดงานน่ะผมคิดว่า ควรจะเป็นฝ่ายชายจัดการนะครับ
ไม่มีปัญหาค่ะ แต่ว่าฝั่งเราอะไม่มีญาติพี่น้องอะไรเยอะ เรื่องสถานที่แล้วก็แขกที่จะมาร่วมงานอะเชิญคุณแจ๊บตามสบายเลยนะคะ
ดีครับดีครับ
ถ้างั้น เราขอตัวก่อนนะคะ
เชิญครับ
พี่ ทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะครับ
นนท์ พี่ว่ามันก็เป็นเรื่องดีอยู่นะต่อไปอ่ะน้องก็ไม่ต้องลำบากอีกแล้ว
พี่
ไปกลับไปเตรียมงานกันเถอะ
คุณแจ๊บครับ ยินดีด้วยนะครับที่คุณได้ทองหมดเนี่ยโดยไม่ต้องเสียเงินสักบาท
มันอยู่ตรงนี้เว้ย
แล้วส่วนแบ่งผมล่ะครับ
ส่วนแบ่งอะไรของมึงนี่มันสินสอดน้องกู หรือมึงไม่พอใจ
ไม่ใช่ครับ
มึงกลับไปได้ละอย่าลืมมางานแต่งน้องกูล่ะใส่ซองมาเยอะๆ ไป
กูไม่เคยโกงใคร ใครโกงกูอย่าคิดว่ามันจะได้กินแบบฟรีๆ
พี่
พี่ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย พี่อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะพี่
คุณแจ๊บครับคุณแจ๊บ คุณน้ำมนต์ครับผมว่ารีบพาคุณแจ๊บไปโรงพยาบาลเถอะครับ
ค่ะ พี่ทำใจดีๆไว้นะพี่
แจ๊ค รีบไปโรงพยาบาลก่อน
พี่เหมย พี่เหมยไปอยู่กับพวกเราเถอะนะคะ สงสารหนูกับนนท์เถอะ พี่แจ๊บมาด่วนจากไปขนาดเนี้ยหนูทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ ปกติพี่แจ๊บเขาไม่ให้หนูช่วยงานอะไรเลยหนูไม่รู้จะบริหารบริษัทยังไงอะค่ะ
ใช่ครับ ตั้งแต่เล็กจนโตพี่คอยช่วยผมมาตลอด ตอนนี้พี่ช่วยเราบริหารงานพี่แจ๊บต่อนะครับ
ไปค่ะ